สวัสดีค่ะ ร้านแทรกเตอร์ณัฐ สาขาสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ ประจำทุกวันเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มาอัปเดตนะคะ เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ยังไม่มีอุปกรณ์ต่อพ่วงไว้ใช้งานนะคะ ก็แวะเวียนเข้ามาชมกันได้นะคะ ที่สาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านเฮานะคะจำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วงครบวงจรนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์นะคะ 0625438297 นะคะ ที่สาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ ร้านแทรกเตอร์ณัฐนะคะ ลูกค้านะ มากันที่อุปกรณ์ต่อพ่วงชิ้นแรกของเฮานะคะ เป็นนะคะคาดนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่นะคะรถรุ่นนะคะ LC5 LC7 นะคะฮอด L50 นะคะ ความกว้างนะคะของคาดตัวนี้นะคะอยู่ที่เมตร 85นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะคะ ลูกค้านะ 8,500 บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นถังนะคะ ถังปุ๋ยนาซานะคะ ราคานะคะอยู่ที่นะคะ 35,000 บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ 35,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะมีย่อยพร้อมนะคะ ลูกค้านะ มีย่อยให้พร้อมนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้นะคะโรตารี่นะคะ ขนาดเล็กนะคะไว้ไปเขาร่องอ้อยนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 37,500 บาทนะคะ เป็นนะคะโรตารี่มือหนึ่งนะคะ ลูกค้านะ ทางร้านนะคะจำหน่ายเฉพาะเงินสดนะคะ ไม่มีผ่อนดาวน์นะคะ ลูกค้านะ ไม่มีผ่อนดาวน์นะคะโรตารี่นาซาตัวนี้นะคะ เป็นขนาด 80 เซนนะคะ ราคาอยู่ที่ 37,500 บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวตัดหญ้าของ KPD ขนาดเมตร 20นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 25,500 บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ KPD นะคะ ตัวตัดหญ้าขนาดเมตร 40นะคะ ราคาอยู่ที่ 26,500 บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ตัวตัดหญ้านะคะ สยามสโตล่านะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 28,500 บาท เป็นขนาดเมตร 40นะคะ ลูกค้านะ เป็นขนาดเมตร 40นะคะ มาต่อกันที่นะคะนาซาตัวตัดหญ้านะคะ ขนาดเมตร 40นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 29,500 บาทนะคะ 29,500 บาทนะคะ มาต่อกันที่นาซานะคะ เมตร 20นะคะขออภัยค่ะ สยามสโตล่านะคะ เมตร 20นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 27,500 บาทนะคะ 27,500 บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ สยามสโตล่าตัวตัดหญ้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขนาด 1 เมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ 24,500 บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโรตารี่ของ Farmatec นะคะ ราคานะคะเป็นขนาดเมตร 8นะคะ ราคาอยู่ที่ 59,500 บาทนะลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะโรตารี่ของ Farmatec นะคะ ขนาดเมตร 6นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ราคาอยู่ที่ 51,000 บาทนะคะ ลูกค้านะ 51,000 บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ เมตรเก้าของ Farmatec นะคะ ราคาอยู่ที่ 60,000 บาทนะคะ ลูกค้านะ 60,000 บาทนะคะ ขนาดเมตร 90นะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะขนาด 2.06 นะคะ ขนาด 2.06 เมตรนะคะ ของ Farmatec นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 71,500 บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะโรตารี่นะคะของ NASA นะคะ ขนาดเมตร 80นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 56,500 บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโรตารี่นาซาขนาดเมตร 60นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 48,500 บาทนะคะโรตารี่นะคะมือหนึ่งทุกตัวทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ รับประกัน 1 ปีนะคะ ลูกค้านะ รับประกัน 1 ปีนะคะ ไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้นะคะจะเป็นนะคะ ตัวตัดหญ้านาซาขนาด 1 เมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ 20,000 นะคะ 25,500 บาทนะคะ 25,500 บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ผาน4นะคะ ลูกค้านะผาน4นาซาใบ 22 นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 40,000 บาทนะคะลูกค้านะ 40,000 บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะผาน5นะคะผานพวน 5 ใบสยามสโตล่านะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 35,500 บาท เป็นใบ 22 นะคะ แต่ถ้าเป็นใบ 24 นะคะผานพวน 5 ใบของสยามนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 41,000 บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่ผานพวน 5 ใบนาซานะคะ ราคานะคะอยู่ที่นะคะ 36,500 บาท เป็นขนาดใบ 22 นะคะ ลูกค้านะ เป็นใบ 22 นะคะ มาต่อกันที่นะคะ ใบ 24 นะคะผานพวน 5 ใบของนาซานะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 40,000 นะคะ 43,000 บาทนะคะ ลูกค้านะ ทางร้านนะคะก็จำหน่ายรถไถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ มีหลากหลายรุ่นหลากหลายราคานะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้รถไถนะคะไว้ไปใช้งานในหัวในสวนนะคะก็ติดต่อสอบถามมาที่สาขาสมเด็จใดนะ เบอร์ที่ให้ไว้ตอนต้นคลิปนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นโรตารี่ของสยามนะคะ ราคานะคะ เมตร 6 นะคะ อยู่ที่ 48,500 บาท เมตร 8 อยู่ที่ราคานะคะ เมตร 8 สิอยู่ที่ราคา 56,500 บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นนะคะ ผานขุดมันนาซ่านะคะ เหลือหนึ่งตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เหลือหนึ่งตัวสุดท้ายนะคะ ราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะคะ ผานขุดมันสยามนะคะ ราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะคะ เหลืออย่างละโตแล้วนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้นะคะ สิเป็นนะคะ ผานยกร่องนาซ่าใบ 22 นะคะ ราคาอยู่ที่ 18,500 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นใบ 24 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 19,500 บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ผานยกร่องเหน่งนะคะ ราคาอยู่ที่ 18,500 บาทนะคะ ของเหน่งนะคะ ของค่ายเหน่งนะคะ จะผลิตแค่ใบ 22 ออกมาเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ จะเป็นผานยกร่องปอเสรีใบ 22 ราคาอยู่ที่ 17,500 บาทนะคะ ผานยกร่อง NSP นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 17,500 บาทเช่นกันค่ะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ผานยกร่องสยามนะคะ ใบ 22 ราคาอยู่ที่ 18,500 บาท ใบ 24 อยู่ที่ราคา 19,500 บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ผานยกร่องปอเสรีนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 19,500 บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ผานขุดมันนะคะ เหน่งนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 14,500 บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ผานยกร่อง ขออภัยค่ะ บ่แม่นผานยกร่องนะคะ ผานขุดมันนะคะ ผานขุดมันเหน่งราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะคะ ผานขุดมันปอเสรีนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 10,000 นะคะ 3,500 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ที่เบอร์นะคะ 062-543-8297 นะคะ ที่ร้านแทรกเตอร์ณัฐ สาขาสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตหน้าร้านให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ มื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ